มันนั่น ลูกมือข่อยอยู่ไกลพี่น้อง มันนั่น ลูกมือเอารสดีมากใช่ไหมรสดี
มืออย่าหนักเด้อ
รสดี
แล้วสิเป็นน้ำดำด้วย
ปฐม
ปฐมมาสั่น
เอามา
ตาจะแบบเขือเทศพวกจะไม่ออก
แต่ซีมมันก็มัน ลูกมืออยู่ไกลทางเอาน้ำตาลมาอีกเนี่ยก็รสดีมันพี่น้องเอ้ย พอพอ มึงจนจบจนโดนเติบเด้อ
เอาลงเลยป่ะ
ลูกมือข่อยอยู่ไกลพี่น้อง เอาอันนี้ช่วยแม่เราเส้นลงบนเล่นบางทีเขาตัดไว้นี่ แม่นเด้อ น้ำตาลน้ำยังซอส ลูกมือมาเทลูกมือมาเท ย่างเอาไปบ่ได้อยู่คนละหมองหมองตั้งเรา เชียงมันก็มี รอชิมเด้อพี่น้องย่างแตงกัวกับผักกาดขาวจ้าคลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหละพ้อกันใหม่ในEP หน้าจ้าหวัดดี รอชิมเด้อพี่น้องย่างแตงกัวกับผักกาดขาวจ้าคลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหละพ้อกันใหม่ในEP หน้าจ้าหวัดดี พ่อพ่อพ่อ ดีนะ สวัสดีจ้ากำลังอยู่ในครัวคือเก่าหล่ะจ้าเฮ็ดแนวกินจ้า กำลังจะผัดเปรี้ยวหวานจ้ามาไปแล้ว มือหนึ่งถือกล้อง โอเคโอเคครับนี่ล่ะ ลูกมือข่อยอยู่ไกลพี่น้องดีจ้า มือหนึ่งถือกล้อง โอเคโอเคครับนี่ล่ะ แม่นตัวเพราะว่ามันเหลือหมูชุดเดียวมันบ่เออนั่นเขาเฮ็ดไว้จังซั่นมันบ่เป็นชุดเป็นบ่ แม่นบ่โอเคบ่แบบนั้นเออปกติพัดเบิดเทเดียวเออเทเดียวเนาะ
สารกับแบบเขือเทศพวกเดียวจะไม่ออกเปรี้ยว
ให้ใช้หอมเข้าไปให้ลง
นี่เลยกะละมัง
นี่อยู่หลายกันยัง พอพอพอ ดีนะ สวัสดีจ้ากำลังอยู่ในครัวคือเก่าหล่ะจ้าเฮ็ดแนวกินจ้า กำลังจะผัดเปรี้ยวหวานจ้ามา
แล้วสิเป็นน้ำดังเลย
ปฐม
ปฐมมาสั่น
เอามา กำลังผัดเปรี้ยวหวาน เอาซอสเสียดนี่ยังเด้ก็มาใช่ไหม จ้า ลูกมือข่อยอยู่ไกลพี่น้อง มือหนึ่งถือกล้อง โอเคโอเคครับนี่ล่ะ ให้ใช้หอมเข้าไปให้ลง
นี่เลยกะละมัง
นี่อยู่หลายกันยัง เครื่องมันก็มี กำลังผัดเปรี้ยวหวาน เอาซอสเสียดนี่ยังเด้ก็มาใช่ไหม แม่นตัวเพราะว่ามันเหลือหมูชุดเดียวแม่นบ่เออนั่นเขาเฮ็ดไว้จังซั่นแม่นบ่เป็นชุดแม่นบ่ แม่นบ่โอเคบ่แบบนั้นเออปกติผัดเบิดเทเดียวเออเทเดียวเนาะ ย่างเอาไปบ่ได้อยู่คนละหม่องหม่องตั้งแล้ว ให้ใช้หอมเข้าไปให้ลง
มันจะมีกะละมัง
มีอยู่บ่หลายก็ยังมะเขือเทศ
หอมไปนอน
แกง
หอมใหญ่คือเบาลงโหลด
มันสิเปื่อย
เนาะกระพักนี่โหลดเลยนะ
บ่ เปรี้ยวหวานเครื่อง น้ำตาลน้ำหยังซอส ลูกมือมาเทลูกมือมาเท พ่อผักบ่หลาย
น้องปุ่นผักกาดขาวเนี่ย
เอามาซอยใส่อีก
เต็มถังอยู่นี่
เออมาเออ
ใส่ได้บอลอันนี้ใส่ที่หลังบอล บ้าใส่
รอชิมเด้อพี่น้องย่างแตงกัวกับผักกาดขาวจ้าคลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหละพ้อกันใหม่ใน EP หน้าจ้าหวัดดี ย่างเอาไปบ่ได้อยู่คนละหม่องหม่องตั้งแล้ว แม่นตัวเพราะว่ามันเหลือหมูชุดเดียวแม่นบ่เออนั่นเขาเฮ็ดไว้จังซั่นแม่นบ่เป็นชุดแม่นบ่ แม่นบ่โอเคบ่แบบนั้นเออปกติผัดเบิดเทเดียวเออเทเดียวเนาะ ให้ใช้หอมเข้าไปให้ลง
มันจะมีกะละมัง
มีอยู่บ่หลายก็ยัง ให้ใช้หอมเข้าไปให้ลง
มันจะมีกะละมัง
มีอยู่บ่หลายก็ยัง น้ำตาลน้ำหยังซอส ลูกมือมาเทลูกมือมาเท เอาอันนี้ช่วยแม่เอาเส้นลงบนเล่นบ่ที่เขาตัดไว้นี่ แม่นเด้อ มือหนึ่งถือกล้อง โอเคโอเคครับนี่ล่ะ เอาอันนี้ช่วยแม่เอาเส้นลงบนเล่นบ่ที่เขาตัดไว้นี่ แม่นเด้อ มือหนึ่งถือกล้อง โอเคโอเคครับนี่ล่ะ กำลังผัดเปรี้ยวหวาน เอาซอสเซตนี่ยังเน่ก็มาใช่ไหม ให้ใช้หอมเข้าไปให้ลง
นี่กะละมัง
อยู่หลายเลย กำลังผัดเปรี้ยวหวาน เอา